ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันที่ สิบห้า สร้างขึ้นมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้า วัตถุประสงค์ที่สอง คุณถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้า เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า พระคริสต์ทรงทำให้เราเป็นกายเดียวกัน ต่อประสานกันกับกันและกัน โรมบทที่ สิบสอง ข้อ ห้า วันที่ สิบห้า สร้างขึ้นมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้า พระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง และทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อพระองค์ พระเจ้าต้องการที่จะนำลูกๆมากมายมามีส่วนร่วมในเกียรติยศของพระองค์ ฮีบรูบทที่สองข้อสิบ ดูซิว่าพระบิดารักเรามากเพียงใด พระองค์ทรงรักเรามากยิ่งนัก จนให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า แล้วเราก็เป็นดังนั้นจริงๆ หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อหนึ่ง คุณถูกสร้างมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้า พระเจ้าต้องการครอบครัว และพระองค์ทรงสร้างคุณให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ นี่เป็นวัตถุประสงค์ประการที่สองของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ ซึ่งพระองค์ทรงวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเกิดมา พระคัมภีร์ทั้งเล่มคือเรื่องของพระเจ้าทรงสร้างครอบครัวที่จะรักพระองค์ ให้เกียรติพระองค์ และปกครองร่วมกับพระองค์ตลอดไป พระคัมภีร์กล่าวว่าแผนการที่ไม่เปลี่ยนแปลงตลอดมาของพระองค์คือการรับเราเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์เอง โดยการนำเรามาหาพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ และสิ่งนี้ทำให้พระองค์ชอบพระทัยยิ่งนัก เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อห้า เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นความรัก ดังนั้นพระองค์จึงเห็นว่าความสัมพันธ์มีค่า พระลักษณะแท้จริงของพระองค์ก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ และพระองค์ทรงสำแดงพระองค์เองด้วยคำที่เกี่ยวกับครอบครัว คือพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณ ตรีเอกานุภาพคือความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับพระองค์เอง มันเป็นแบบแผนที่สมบูรณ์แบบสำหรับความสัมพันธ์รักใคร่ปรองดอง และเราควรศึกษาว่าความสัมพันธ์นี้มีผลสืบเนื่องอย่างไร พระเจ้าทรงดำรงอยู่ในความสัมพันธ์รักต่อพระองค์เองเสมอมา ดังนั้นพระองค์ไม่เคยว้าเหว่ พระองค์มิได้จำเป็นต้องมีครอบครัว ทว่าพระองค์ทรงปรารถนาครอบครัว พระองค์จึงดำริแผนการเพื่อสร้างเรา นำเราเข้ามาในครอบครัวของพระองค์ และแบ่งปันทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมีแก่เรา สิ่งนี้ทำให้พระเจ้าพอพระทัยอย่างยิ่ง พระคัมภีร์กล่าวว่ามันเป็นวันที่พระองค์มีความสุข เมื่อพระองค์ประทานชีวิตใหม่ให้แก่เรา โดยทางความจริง แห่งพระวาทะของพระองค์ และเรากลายเป็นบุตรลำดับแรกๆในครอบครัวใหม่ของพระองค์ ยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบแปด เมื่อเรามอบความไว้วางใจในพระคริสต์ พระเจ้าก็กลายเป็นพระบิดาของเรา เรากลายเป็นบุตรของพระองค์ ผู้เชื่อคนอื่นๆกลายเป็นพี่น้องของเรา และคริสตจักรกลายเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณของเรา ครอบครัวของพระเจ้าครอบคลุมถึงผู้เชื่อทุกคน ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มนุษย์ทุกคนถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้า แต่ไม่ใช่ทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้า ทางเดียวที่จะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า คือโดยการบังเกิดใหม่สู่ครอบครัวนี้ คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมนุษยชาติ โดยการเกิดครั้งแรกของคุณ แต่คุณกลายเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า โดยการเกิดครั้งที่สอง พระเจ้าประทานสิทธิพิเศษแห่งการบังเกิดใหม่แก่เรา เพื่อบัดนี้เราจะเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสาม โรมบทที่แปดข้อสิบห้าถึงสิบหก การเชื้อเชิญให้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องสากล มาระโกบทที่แปดข้อสามสิบสี่ กิจการบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ด โรมบทที่สิบข้อสอง สองเปโตรบทที่สามข้อเก้า แต่มีเงื่อนไขประการหนึ่งคือ ความเชื่อในพระเยซู พระคัมภีร์กล่าวว่าพวกท่านทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ กาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบหก ครอบครัวฝ่ายวิญญาณของคุณสำคัญยิ่งกว่าครอบครัวฝ่ายร่างกายซะอีก เพราะว่ามันจะดำรงอยู่ตลอดไป ครอบครัวของเราบนโลกนี้เป็นของประทานแสนวิเศษจากพระเจ้า แต่ว่าครอบครัวบนโลกนี้ก็ดำรงอยู่เพียงชั่วคราวและเปราะบาง มักจะแตกแยกเพราะการหย่าร้าง ระยะทาง ความแก่ชรา และหลีกเลี่ยงไม่ได้คือความตาย ตรงกันข้าม ครอบครัวฝ่ายวิญญาณของเรา คือความสัมพันธ์ของเรากับผู้เชื่อคนอื่น จะดำเนินต่อไปชั่วนิรันดร์ มันเป็นความผูกพันที่แข็งแกร่งยิ่งกว่า และเป็นพันธะที่คงทนถาวรกว่าความสัมพันธ์ทางสายเลือด ทุกครั้งที่เปาโลหยุดเพื่อพิจารณาพระประสงค์นิรันดร์ที่พระเจ้าทรงมีไว้สำหรับพวกเราร่วมกัน ท่านก็จะร้องออกมาเป็นคำสรรเสริญว่า เมื่อข้าพเจ้าคิดถึงพระปัญญาและขอบเขตของแผนการของพระองค์ ข้าพเจ้าก็คุกเข่าลงและอธิษฐานต่อพระบิดาของทุกคนในครอบครัวอันไพศาลของพระเจ้า บางคนในครอบครัวนี้อยู่ในสวรรค์แล้ว และบางคนอยู่บนโลกนี้ เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบสี่ถึงสิบห้า ผลประโยชน์ของการอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า ทันทีที่คุณบังเกิดฝ่ายวิญญาณเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้า คุณก็ได้รับของขวัญวันเกิดที่น่าตื่นเต้น อันได้แก่ นามสกุล ความคล้ายคลึงภายในครอบครัว สิทธิพิเศษของครอบครัว ความสนิทสนมในครอบครัว และมรดกของครอบครัว หนึ่ง ยอห์นบทที่สามข้อหนึ่ง โรมบทที่แปดข้อยี่สิบเก้า กาลาเทียบทที่สี่ข้อหกถึงข้อเจ็ด โรมบทที่ห้าข้อสอง หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อยี่สิบสาม เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบสอง หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อห้า โรมบทที่แปดข้อสิบเจ็ด พระคัมภีร์กล่าวว่า เนื่องจากท่านเป็นบุตรของพระองค์ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมีก็เป็นของท่าน กาลาเทียบทที่สี่ข้อเจ็ด พระคัมภีร์ใหม่เน้นย้ำเรื่องมรดกอันมั่งคั่งของเรา พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้น จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้า ในฐานะบุตรของพระเจ้า เราได้รับส่วนแบ่งในทรัพย์สมบัติของครอบครัวบนโลกนี้ เราได้รับความมั่งคั่ง พระคุณ พระกรุณา ความอดทน พระสิริ พระปัญญา ฤทธิเดช และพระเมตตา เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ด โรมบทที่สองข้อสี่ บทที่เก้าข้อยี่สิบสาม บทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบสาม เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบหก บทที่สองข้อสี่ แต่ในนิรันดรกาลเราจะได้รับมรดกมากยิ่งกว่านี้ เปาโลกล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าอยากให้ท่านตระหนักว่าพระเจ้าประทานมรดกอันมั่งคั่งและมีสง่าราศีเพียงไรแก่ประชากรของพระองค์ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบแปด มรดกนี้มีอะไรบ้าง ประการแรก เราจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดไป หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบ บทที่สี่ข้อสิบเจ็ด ประการที่สอง เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนพระคริสต์ หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสอง สองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปด ประการที่สาม เราจะเป็นอิสระจากความเจ็บปวด ความตาย และความทุกข์ยากทั้งสิ้น วิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่ ประการที่สี่ เราจะได้รับบำเหน็จและรับมอบหมายตำแหน่งในการรับใช้ใหม่ มาระโกบทที่ เก้า ข้อ สี่สิบเอ็ด บทที่ สิบ ข้อ สามสิบ หนึ่ง โครินธ์บทที่ สาม ข้อ แปด ฮีบรูบทที่ สิบ ข้อ สามสิบห้า มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบเอ็ด และข้อ ยี่สิบสาม ประการที่ห้า เราจะได้เข้าร่วมในพระสิริของพระคริสต์ โรมบทที่ แปด ข้อ สิบเจ็ด โคโลสีบทที่ สาม ข้อ สี่ สอง เทสโลนิกาบทที่ สอง ข้อ สิบสี่ สอง ทิโมธีบทที่ สอง ข้อ สิบสอง หนึ่ง เปโตรบทที่ ห้า ข้อ หนึ่ง ช่างเป็นมรดกยิ่งใหญ่อะไรเช่นนี้ คุณมั่งคั่งมากกว่าที่คุณรู้ตัวหลายเท่า พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าได้ทรงเก็บมรดกอันล้ำค่าไว้ในสวรรค์สำหรับลูกของพระองค์ มันถูกเก็บไว้สำหรับท่าน เป็นมรดกที่ไม่มีวันผุพัง เน่าเปื่อย หรือสลายไป หนึ่ง เปโตรบทที่ หนึ่ง ข้อ สี่ นี่หมายความว่ามรดกนิรันดร์ของคุณนั้นประเมินค่าไม่ได้ บริสุทธิ์ ถาวร และได้รับการปกป้องไว้ ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ มันจะไม่ถูกทำลายโดยสงครามเศรษฐกิจตกต่ำ หรือภัยธรรมชาติ มรดกนิรันดร์นี้คือสิ่งที่คุณควรจะรอคอยและทุ่มเทให้ ไม่ใช่การปลดเกษียณ เปาโลกล่าวว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ ท่านรู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จ โคโลสีบทที่ สาม ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ การปลดเกษียณเป็นเป้าหมายที่สั้น คุณควรจะอยู่โดยคำนึงถึงนิรันดรกาล บัพติศมา การแสดงตัวเป็นครอบครัวของพระเจ้า ครอบครัวที่ดีย่อมมีความภูมิใจในครอบครัว สมาชิกจะไม่อายที่ถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั้น แต่น่าเศร้าที่ผมได้พบผู้เชื่อหลายคน ซึ่งไม่เคยแสดงตัวอย่างเปิดเผยว่าเขาอยู่ในครอบครัวฝ่ายวิญญาณนี้ ตามที่พระเยซูทรงบัญชา นั่นคือโดยการรับบัพติศมา บัพติศมาไม่ใช่พิธีกรรมที่เลือกได้ หรือชะลอไว้ หรือเลื่อนออกไป แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าคุณได้เข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้า มันเป็นการประกาศต่อสาธารณะ ประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันไม่อาย ที่เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า คุณได้รับบัพติศมาแล้วหรือยัง พระเยซูบัญชาให้ทุกคนในครอบครัวของพระองค์ทำสิ่งที่สวยงามนี้ พระองค์บัญชาเราว่าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบเก้า เป็นเวลาหลายปีที่ผมสงสัยว่าทำไมพระมหาบัญชาของพระเยซูจึงให้ความสำคัญแก่พิธีบัพติศมาเทียบเท่ากับงานสำคัญคือการประกาศและสั่งสอน ทำไมบัพติศมาจึงสำคัญนัก แล้วผมก็ตระหนักว่าเพราะมันแสดงถึงพระประสงค์ประการที่สองของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ คือการเข้าร่วมในสามัคคีธรรมแห่งครอบครัวนิรันดร์ของพระเจ้า บัพติศมามีความหมายที่ลึกซึ้ง บัพติศมาประกาศความเชื่อของคุณ ประกาศว่าคุณเข้าร่วมในการถูกฝังและการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ เป็นสัญลักษณ์ของการตายจากชีวิตเก่าของคุณ และประกาศชีวิตใหม่ของคุณในพระคริสต์ และยังเป็นการฉลองที่คุณได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า บัพติศมาของคุณเป็นภาพฝ่ายร่างกายของความจริงฝ่ายวิญญาณ มันเล็งถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงนำคุณมาในครอบครัวของพระองค์ เพราะว่าถึงเราจะเป็นพวกยิวหรือพวกกรีก เป็นทาสหรือมิใช่ทาสก็ตาม เราทั้งหลายได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณองค์เดียวเข้าเป็นกายเดียวกัน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสาม บัพติศมาไม่ได้ทำให้คุณเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า ความเชื่อในพระคริสต์เท่านั้นที่นำคุณเข้าสู่ครอบครัวนี้ แต่บัพติศมาแสดงว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพระเจ้า เช่นเดียวกับแหวนแต่งงาน ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจที่มองเห็นได้ เพื่อให้ระลึกถึงคำสัญญาที่จารึกในใจของคุณ มันเป็นการกระทำที่บอกถึงการเริ่มต้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณคอยจนกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เงื่อนไขเดียวในพระคัมภีร์คือ คุณเชื่อ กิจการบทที่สองข้อสี่สิบเอ็ด บทที่แปดข้อสิบสองถึงสิบสาม บทที่สามสิบห้าข้อสามสิบแปด ในพระคัมภีร์ใหม่ ผู้เชื่อได้รับบัพติศมาทันทีที่เขาเชื่อในวันเพนทคอสต์ สามพัน คน ได้รับบัพติศมาในวันเดียวกันกับที่พวกเขาได้ยอมรับพระคริสต์ อีกครั้งหนึ่ง ผู้นำเอธิโอเปียได้รับบัพติศมาณจุดเดียวกันที่เขากลับใจ เปาโลและซิลาสก็ให้บัพติศมาแก่นายคุกเมืองฟิลิปปีและครอบครัวของเขาในเวลาเที่ยงคืน ในพระคัมภีร์ใหม่ การให้บัพติศมาไม่มีการคอยท่า ถ้าคุณยังไม่ได้รับบัพติศมาเพื่อแสดงออกว่าคุณเชื่อในพระคริสต์ ก็จงทำทันทีที่ทำได้ตามที่พระเยซูทรงบัญชา สิทธิพิเศษยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต พระคัมภีร์กล่าวว่า ทั้งพระเยซูผู้ที่ทำให้ผู้อื่นบริสุทธิ์ และคนที่พระองค์ทำให้บริสุทธิ์ต่างมาจากครอบครัวเดียวกัน พระเยซูจึงไม่อายที่จะเรียกพวกเขาว่าเป็นพี่น้องพระองค์ ฮีบรูบทที่สองข้อสิบเอ็ด จงซึมซับความจริงที่น่าอัศจรรย์นี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้า และเพราะว่าพระเยซูทรงทำให้คุณบริสุทธิ์ พระองค์จึงทรงภูมิใจในตัวคุณ คำตรัสของพระเยซูนั้นชัดเจน คือ พระองค์ทรงชี้ไปทางพวกสาวกของพระองค์ และตรัสว่า นี่เป็นมารดาและพี่น้องของเรา ด้วยว่าผู้ใดจะกระทำตามพระทัยของพระบิดาของเรา ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ผู้นั้นเป็นพี่น้องชายหญิงและมารดาของเรา มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ การได้เข้าร่วมในครอบครัวของพระเจ้า คือเกียรติสูงสุดและสิทธิพิเศษยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะมีโอกาสได้รับ ไม่มีอะไรจะมาเทียบได้ เมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ ไม่เป็นที่รัก หรือไม่ปลอดภัย ให้คุณระลึกว่าคุณเป็นใคร วันที่ สิบห้า คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ฉันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ แผนการที่ไม่เปลี่ยนแปลงตลอดมาของพระองค์คือ การรับเราเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์เอง โดยการนำเรามาหาพระองค์เอง ผ่านทางพระเยซูคริสต์ และสิ่งนี้ทำให้พระองค์ชอบพระทัยอย่างยิ่ง เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อห้า คำถามสำหรับการพิจารณา ฉันจะเริ่มปฏิบัติต่อผู้เชื่อคนอื่น เหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวของฉันเองได้อย่างไร